ทนไม่ไหวเลยเอ่ยปากบอกไปอย่างนั้นก็หลุดปากไปว่าฉันชอบเธอมานานมากแค่ไหน ก็หลุดปากไปว่าฉันมีเธอในใจตั้งแต่เมื่อไหร่ผิดที่ดาวบนฟ้าก็เธอเป็นใจทำให้พ้นความรู้สึกออกไปถ้าไม่รับเอาไว้ก็ช่วยทิ้งมันปล่อยไปใต้แสงดาว
กูริโกะคนยืนกี่คน
คนหนึ่งแต่อาจจะซ้อน
อ๋อ แม่แต่ถ้าเกิดผมเป็นผู้โชคดีนะผมตอบว่าอะไรรู้ป่ะ
อะไร
ป้ายห้องน้ำ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เป็นลูกผู้หญิงลูกผู้ชายพี่อาร์มอย่าทำ
กูริโกะก็คือว่า
อย่าทำให้เขวสิ
กูริโกะกูริโกะกูริโกะเขายกมือนะในรูปเอามือลงนะ
เขามือลง
ยกไม่ทัน
ยกไม่ทัน
ว่าครับ ถามว่าอะไรฮะ เขาบอกว่าเขามาหาครั้งแรก มีคำพูดอะไรจะตกเข้าด้อมไหม